สวัสดีจ้ายายทิพย์พาเข้ามาในสวนดอกไม้นะคะ มาชมสวนดอกไม้สวยๆจ้าทุกคน สวยงามมากเลย เอ้า เบิ่งไปเบิ่งมาเห็นอีหยังอยู่ในนี่พี่น้อง โอ้ยยายทิพย์เห็นรังนกจ้าทุกคน มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยจ้ารังนกจ้าพี่น้องยายทิพย์บ่แตะต้องของเพิ่นดอก โอ้โหผุนแม่เพิ่นฮ้องอยู่ไกลเลาะๆนั่นจ้ะ มาเจอรังนกนะคะ เราจะไม่ไปแตะต้องไข่ของเขานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไร มีรังมีไข่หนึ่งฟองจ้า เราจะไม่ ไม่ไปแตะของเขานะคะ กลัวเขา ถ้าคนแตะแล้วกลัวเขาจะไม่ฟักเอาจ้า ดูจ้ะทุกคน มีไข่หนึ่งฟองจ้า นี่รังเขามาอยู่ในซ่อนอยู่ในนี้ ไม่ทำอะไรหรอกค่ะ พี่น้องเขามาชมสวนเขามาพ้อฮังนกพี่น้องจ๋า มีไข่เด้อ นี่จ้ะ รังของเพิ่น โอ้ยแม่เพิ่นได้ยินแต่เสียงบินฮ้องวนไปวนมาอยู่บนหวง สงสัยแม่เขาคงไปหากินจ้ะทุกคน มาเจอแล้วก็ถ่ายฝากพี่ฝากน้องจ้า ดูสิคะ นกอะไรยายทิพย์ไม่รู้นะคะยายทิพย์ถ่ายให้ดู เราจะไม่ทำลายของเขาค่ะ ขอให้อยู่ยีมีสุขนะจ๊ะ เจ้านกน้อย ไปแล้วจ้า โชคดีเด้อพี่น้อง นกก็คือกัน สวัสดีค่ะ